เครื่องบดยาสมุนไพรขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ของคุณสุวรรณ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ข้างในนี้เป็นพายนะครับ พายสำหรับกวาดของลง ตัวนี้ก็พายกวาดข้างนอกลงนะครับ สินค้าไปถึงแล้วอาจารบีนะครับ มีที่อาจารบีหนึ่งที่สอง สามสี่ ห้า หกอยู่ข้างบนนะครับ อ่า มีที่อาจารบีทั้งหมดหกที่นะครับ ตัวนี้เอาไปต่อเป็นเบเกอร์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์หนึ่งแรงเดี๋ยวไฟมัน spark เรามีฝาครอบนะครับ นี่เป็นฝาครอบนะครับ มีฝาครอบให้ เวลาใช้งานก็ปิดนะครับ เครื่องก็เดินนะครับ เดี๋ยวเรา test มอเตอร์นะครับ พี่เสียบไฟให้หน่อย อ่า เครื่องก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ พอเครื่องเดินแล้วปุ๊บเราก็เอาของที่จะบดใส่ ก็ค่อยใส่ลงไปใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ นะครับ พอถึงเวลาปุ๊บเราก็มาเปิดดูนะครับ ว่าละเอียดหรือยังไม่ละเอียดก็บดต่อนะครับ